สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ วันนี้เราจะมาผัดผักกันนะคะ ผัดผักสูตรบ้านๆเราค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ผัดอย่างไรให้อร่อยนะคะ ชัดเจนนะคะ กระทะชัดเจนค่ะ เดี๋ยวถอยสักนิดก็ดีนะคะ ถอยกระทะสักนิดนึง เอาละค่ะ ชัดเจนค่ะ <laughs> ธรรมชาติดีค่ะ เริ่มด้วยวันนี้จะผัดผักหลายอย่างนะคะ เริ่มด้วยกระเทียมซอยก่อนนะคะ10 กลีบค่ะ ใส่ลงไปนะคะทำให้กระเทียมหอมนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกุ้งค่ะ อันนี้กุ้งหั่นนะคะ กุ้งนี่ก็ไปผ่านความร้อนหน่อยค่ะ ให้เค็มๆนะคะ เวลาผัดกินแล้วจะได้แซ่บๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็จะเป็นผักนะคะ เอาผักอะไรก่อนคะ เอาไชเท้าก่อนค่ะ ไชเท้าสัก50 กรัมนะคะ เพราะว่าไชเท้าสุกยาก 50 กรัมพอค่ะ นะคะ เยอะมาก นะคะ ผักกาดขาว50 กรัมค่ะ เอาก้านไปหน่อย ผักเคลค่ะ ผักเคลบ้านเราปลูกเองนะคะเนี่ย งามค่ะ สัก3 ใบนะคะ3 ใบ ผัดก่อนนะคะ หลายอย่างนะคะ วันนี้กินผักล้วนๆ ผักเยอะค่ะ จากนั้นก็จะเป็นผัก วอเตอร์เครสค่ะ1 กำมือค่ะ ใบหม่อน5 ใบ แล้วก็ใบ คะน้าเม็กซิกันค่ะนี่ค่ะ นี่คะน้าเม็กซิกันนะ เป็นตัวช่วยชูรสให้ผักของเรามีรสชาติดีขึ้นค่ะ นะคะ บ้านเราปลูกเองนะคะเนี่ย ริมรั้วค่ะ แล้วก็ใบย่านางนะคะ5 ใบใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำปลานิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกินเค็มมากค่ะ น้ำปลาสัก1 ช้อนนะคะ ผัดร้อนๆนะคะ แล้วก็กินกับน้ำพริก นะคะ จิ้มจิ้มอร่อยดีค่ะนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะบ้านเรา กินผักเยอะหน่อย นะคะ กุ้งมันเค็มอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะค่ะ ผักสลดแล้ว ผักสลดแล้วใช้ได้ค่ะ นะคะ ใช้ได้ค่ะ เสิร์ฟใส่จานค่ะวันนี้ ดับไฟก่อนนะคะ ละค่ะ เห็นไหมตอนนี้เราก็จะเสิร์ฟใส่จานแล้วค่ะ ตักใส่จานค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ วันนี้เช้านี้ น้ำพริกกะปิอร่อยค่ะ วันนี้กุ้งมาจากมหาชัยนะคะ สมุทรสาครนะคะ <laughs> เคาะกระทะหน่อย เพื่อความอร่อย <laughs> เอาละค่ะหมดกระทะ นี่ค่ะอร่อยนะคะ1จานค่ะวันนี้ผักล้วนๆค่ะกุ้งนิดหน่อยค่ะ สวัสดีนะคะ แต่งหน้ากุ้งหน่อยค่ะ ตัวใหญ่ๆมาแต่งหน้า นี่ค่ะเห็นไหมคะตัวใหญ่ๆเน้นๆอร่อยค่ะไปกินด้วยกันนะคะสวัสดีนะคะแล้วพบกัน อย่าลืมนะคะพบกันครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ โชว์ใกล้ๆหน่อยค่ะ เห็นไหมคะน่ากินไหมคะไปกินพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ